โอเค สวัสดีครับ นี่คือ RE สี่ demo นะครับ
September thirtieth, nineteen ninety-eight.
สามสิบพฤศจิกายนหนึ่งเก้าเก้าแปด
It's a day I'll never forget.
มันเป็นวันที่ผมไม่มีทางลืม
The cop inside me died that day.
ตำรวจภายในของผมมันตายไปแล้ว
That night, Raccoon City was wiped out,
แต่คืนนั้น แรคคูนซิตี้เละเป็นขี้
thanks to the bioweapons created by Umbrella.
ขอบคุณ อาวุธชีวภาพจากอัมเบร่า
Somehow I made it out,
อย่างไงก็แล้วแต่ผมรอดมาได้
but too many others
เหมือนกับคนอื่นๆ
weren't so lucky.
โคตรโชคดี
I was asked later to join a top-secret government program.
ผมถูก ถาม ให้เข้าร่วมอ่า Top Secret ของ
Not that I had a choice.
ยู เอส นั่นมันไม่ใช่ทางเลือกของ ผม
The training,
การฝึก
punishing missions, nearly killed me.
ถูกแดก เกือบตาย
But at least I kept my mind off everything.
แต่มันทำให้ผม
If I could just forget what happened that night.
ไม่คิดถึงเรื่องพวก นั้น
The pain, even for a second.
มันทำให้ผมนึกถึงขึ้นนั้น กู มั่วแล้ว
This time, it can be different.
โอเค แล้วมันจะต้องต่างออกไป
It has to.
มันต้องเป็นอย่างนั้น โอเค หลังจาก หก ปีหลังจากที่ลีออนรอดมาได้จากการจม อุบัติเหตุที่ไม่เคยใครคาดคิดมาก่อนใน Raccoon City ที่ถูกโยงโดย Umbrella Corporation โอเค Let's go เพราะกูอ่านไม่ออก ภาษาปากีสกดหนึ่งอืม chapter แรก เกิดอะไรขึ้น
Yeah.
ทำไมเป็นลาน
Yeah.
ไปดูซิว่าทำไมเป็นนานจัง โอเค รถตำรวจจอดเปิดไฟไว้ นี่จะเป็นแค่ demo นะ ตัวเต็มยังไม่มา ตัวเต็มมายี่สิบสี่ ก็ไม่สามารถแปลได้ทุกประโยคนะ เพราะก็ก็ภาษาอังกฤษก็กากอยู่ระดับหนึ่ง ก็พอแปลได้อยู่ระดับหนึ่ง บางคำพูดบางประโยค ที่รู้ โอเค ชิปรัน
How far could he have gone?
โอ้ย ไปไกลกันขนาดไหนวะเนี่ย ก็แปลตามบริบท อ่า บริบทที่มันพูดและที่ผมเข้าใจ แค่นั้น
Ugh.
E อ่า crouch and stand หมอบนั่ง ลุกหมอบ ลุกหมอบ ฟ้าบไม่มีใครอยู่บ้าน
Anyone home?
โอ้ยมันต่างจาก ภาค ดั้งเดิมมากอะภาคปีสองพันห้าเมื่อก่อนเนี่ยแทบเล่นไม่ออกอะตอนนี้ก็น่าจะเล่นไม่ออกเหมือนกันเพราะแม่งน่ากลัวกว่าเดิมเยอะเลย น่ากลัวกว่าภาคนั้นเยอะเลยดูดิ ทั้งบรรยากาศ โอ้ยเชดโด บรรยากาศบรรยากาศมันต่างจากภาคสองเอ้ยภาคสี่ลิม ภาคสี่ดั้งเดิม ชัดๆเลย นะบรรยากาศน่ากลัวขึ้นอะ อย่างภาคสองเอ้ยภาคสี่ปีสองพันห้านี่คือ ทุกอย่างมันมันในสมัยนั้นมันคือน่ากลัวนะ แต่ตอนเนี้ยไอ้เฮียนี่น่ากลัวกว่า ที่ตอนนั้นมันดูแบบ กระจอกไปเลยอะ ไม่ได้มีอะไรที่แบบให้สยอง มันมีอะไรให้มันแบบสยองเออขอโทษที่ลิ้นพันกัน มันมีอะไรให้สยองมาก อ๋อ ตรงนี้มันเป็น ไม่รู้อะไรอะ ล็อก โอเค เรื่อง ค่อยๆไปนะฮะ เสพบรรยากาศ ผมไม่ใช่สาย อ่า speedrun ครับ ผมค่อยๆไปดีกว่า เราก็ค่อยเสพบรรยากาศไป แล้วเราก็ไป ฮ่าโหลดผีแบบเนียนๆ ว้าว โอ้ สวัสดีพ่อหนุ่ม
Uh, sorry to barge in like this.
เอ่อขอโทษที่บุกรุกเข้ามานะครับ ใครทักเฟซตอนนี้
Busco a un policía.
ผมมาตามหาตำรวจ
Vino aquí?
เอ่อ คุณเห็นไหมครับ เข้ามาทางนี้หรือเปล่า ได้ ไม่พูดกับกูหญิงสัตว์ เอาบัตรตำรวจเปื้อนเลือด มาเลย ขวานจะจามหัวเลย โอ้ยนายสกิลโคตรเทพ ฮึบ ก้านคอหนึ่งดอกเจ็ดเค อุ้ยควักปืน เช็คด้วย เรียบร้อยตาเหลือก แสดงว่าเขาโอเคดี เอามีเสียงร้อง
This is not good.
เฮ้ยเชี่ยแม่งน่ากลัวภาคต้นฉบับเยอะเลยอะ โอเค
Man, that stinks.
โอ้ เชี่ยอย่าแย้งว่ะ คือพวกมึงแดกอะไรกันเนี่ย บัตรตำรวจ อ่า บัตรประจำตัวตำรวจนั่นแหละ ตำรวจสากล มาริโอ เฟอร์นันเดส แคสตาโน เจ้าหน้าที่ตำรวจ โอเค และนั่นแหละ นั่นอาจจะเป็นเจ้าของเสียง โอเค ไข use เชี่ยมืดสัตว์ ข้างหลังมีใครปะวะ เช็คไปก่อน เพราะฉะนั้น โอเค ไป ไม่ใช่ โอเค ประตูปิด เคลียร์ไหม ไม่รู้ ค่อยๆไปกันดีกว่า เช็คมุมให้ดีๆ ค่อยๆกระเทิบ กระเทิบ กระเทิบ โอเค เคลียร์ไหม ไม่รู้ ค่อยๆเช็คไป ไม่รู้ มีใครตามมาไหม ไม่รู้ แต่ก็น่าจะเคลียร์ โอ้ รถตัวเบลอเลย แต่เป็นเรื่องจริงผมก็ต้องทำอย่างนี้แหละ โอเค ตามหาเสียงวิทยุ เฮ้ย ภาษาสเปนนะไอ้ผมได้ยินอยู่
What's your situation?
สถานการณ์เป็นไง เรียบร้อย เดินแดกไปแล้ว เกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะเนี่ย โอเค หนีจาก กลุ่ม นักล่า
What was that?
เชี่ยแล้ววะ ไม่รู้ละ กูเล็งรอก่อนละ นั่นนะเสียงแบบนี้ หนึ่ง
Fucking way.
สอง สาม เฮ้ย หนีก่อน ไอ้สัส อย่าเข้ามานะมึง สี่ ห้า ล่วงไหม
This just keeps getting worse.
ล่วง เช็ดเค เฮ้ย เจ้าของ เฮีย คนสเปนเขา welcome drink กันอย่างนี้อ่ะ ต้อนรับแขกอย่างนี้อ่ะ โดยเฉพาะแขกที่เป็นไอ้กันเนี่ยนะ โอเค เริ่มมีการค้นหาเกิดขึ้น อู้มันไม่เห็นแสงไฟฉายมันโง่ เชี่ยไล่คนบ้านแล้ว มันไล่คนบ้านแล้ว มันรู้ว่าเรามา โอเคเคลียร์ บันไดบันไดเคลียร์ เคลียร์ไหมมีใครตามหลังเราไหมไม่มีไปละ โอเคข้อมูล confirm ว่าไม่ต้องการตัว
Bruce.
ลูส
This is Condor One.
นี่คอนเดอร์วัน
Hunnigan here. What's your sit rep?
นี่ฮันแกน
President's daughter, Baby Eagle.
ว่าไง ลูกสาวประธานาธิบดีเบบี้อีเกิลดูเหมือนว่าเธอจะอยู่ใน
It's likely she's in this village.
หมู่บ้านนี้ นะ
Our intel was correct then. Well done.
งั้นข้อมูลเราก็ตรงกันโอเคเ ยี่ยม
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
ขอ
Copy that.
ขอพิกัด
I'll see what I can find.
ที่จะไปทะเลสาบ เธอน่าจะอยู่ที่นั่น
Hurry up. Something's happened to the people here.
เร็วหน่อยนะ มีบางอย่างเกิดขึ้นกับผู้คนที่นี่
My escorts are...
ตำรวจนำทีมผม เอาละ
Gotta go.
เฮ ชาดี
Talk later.
โอ้ยไปก่อนนะ ค่อยคุยกันทีหลัง
Let myself out.
เฮ้ยกูขอออกก่อนไม่ได้ไหม ชี้จุกนะน่ะ หลังกระแทกขนาดนั้น เอารถขวานว่ะ นี่มันจะตามแต่ไม่กล้าเด้ โอเค head for the lake ไปที่ทะเลสาบ เชตันว่ะ แล้วทางเข้าหมู่บ้านอยู่ตรงนี้แล้วมันเดินทางกันยังไงวะ โอเค ขอดูที่ นี่คือแมป เราเข้ามาตรงนี้ เบี่ยงเข้ามา ว่าทางเข้าหมู่บ้านมันต้องไปทางไหนวะ ในเมื่อบ้านมันขวางอยู่แล้วช่างแม่งอะปวดหัว ตรงนี้ที่เป็นแม่น้ำ กลายเป็นเหวไปแล้ว ดับเบิลเสียว เสียวกว่าเดิม วิ่ง เราเข้ามาในเขตศัตรูแล้วเราต้องระวังตัวมากขึ้น เอาละขึ้นลำรอเลยเปลี่ยนแม็ก เปลี่ยนซองกระสุนรอ เปิดหีบเพื่อหาของ ใครมัน เอาละเหมือนแม่รู้แล้วว่าเรามา เช็คก่อนมีอะไรเกิด สิบสี่นัด เชี่ยภาคนี้ให้กระสุนน้อยชิบหาย ภาคที่แล้วนี่กล่องละสิบนัดสิบนัดเลยนะ โอ้ยน้องหมากูไม่รอดไปแล้ว โอเคมาแล้ว เฮ้ย นี่ในการขอนี่อีกนัดหนึ่ง เฮ้ยติดติดเฮียอะไรล่ะ เฮ้ยซ้ำ โอเค โอ้ เกือบไม่รอด เฮ้ยกล่องอะไรอะ โอ้ยอะ ดีเทลละเอียดมีการเก็บมีดของคว้าปืนด้วย เอาละวิ่ง นี่มีเสียงเป่าปาก เฮ้ย แบทแท็บ จิม ป๊อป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  อย่าพึ่ง ขอเตะหน่อยลุง ในเมื่อลุงหยาบคายกับผมผมก็ต้องหยาบคายกับลุงละ <laughs> มีการเท้าหลังด้วย โอเค Inventory ผสมยา เหมือนเดิม โอเค แฟลชแบงค์สองลูก เขาลบต้นฉบับได้ดีอ่ะ กดผิดโอ้ ไว้เบอร์สามแทนเอาไว้กับลูกซอง เอาไป เย้ยเฮ้ยเฉียดเดี๋ยวแม่ง เหลืองกู ใน YouTube ไม่ถูกใจสิ่งนี้ ทำอะไรกันน่ะ โอ้เชี่ยเผาทั้งเป็น อุ้ยเหี้ยเอ้ย ทรมานนะน่ะ เชี่ยไม่มีทางช่วยได้แล้วอะคือต้องปล่อยอย่างเดียว เราแพ้จำนวนชิบหายเลย วับวับวับ ผมจะย่องแล้วนะ เฮ้ย
Here we go.
โอ้ยเอาละเว้ย เฮ้ยเชี่ยโดนล็อก โอ้โหแก้เกมโดยด่วน อุ้ยป้า ป้าหลอกกูจุกเลย เชี่ยมันไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนเลย การที่จะวิ่งเข้าบ้านเนี่ย มาแล้ว ป้ามันทำแผนกูแตก
Oh, you gotta be kidding me.
โอ้ยแม่งล้อกูเล่นแน่เลย
It's my lucky day.
โอ้ยโชคดีเหลือเกินวันนี้กู แม่งเตรียมแหกเข้ามาแล้ว
Oh, nice. Next.
หลอดออกมาแล้วเว้ย โอ้เต็มเลย อู้ไปแล้วพี่เรือจะลอกกูแล้ว หยุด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  โอเค เชี่ยไม่ชะงักเจ็ดแม่แล้ว โอ้ยเย็ดเข้มาจากไหนอีก แม่งไอ้เชี่ยเอ้ย ล้อมกูเต็มเลย อย่ามายุ่งกู กูแค่มาตามหา คนของกูเอง อย่ายุ่งกับผมกับพี่ผมขอร้องละ โอ้ยเชี่ยวิ่งติดวิ่งติดเหี้ย เชี่ยชาวบ้านไม่เหมือนเดิมว่ะ มูเมนไม่เหมือนเดิม เฮียวิ่ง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  ลูกสองเปิดทาง
They keep coming.
เฮ้ยเชี่ยมากันเรื่อยๆเลยวะ โอ้โหเชี่ยมือตัวละครสั่นกูก็สั่นด้วย อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู
You gotta be kidding me.
โอ้ยเชียแมงลนทงเผาเลยวะ มันฟาร์มวัวมึงนั่นน่ะ อ้อยวิ่ง อย่ามายุ่งกับกู อุ้ยระฆังดัง เชี่ยเลยเนี่ย
La campana. Hay que obedecerla.
Él nos invoca.
Tenemos que servir.
ดู cutscene กันอย่างเงียบๆไปก่อนนะครับ เชี่ยเดินผ่านเหมือนลีออนไม่มีตัวตนอะหลังจากที่จะเอาหัวกูอยู่เมื่อกี้
Poderoso.
เชี่ยเข้าเหมือนคนตะวันออกกลางก็ไม่รู้กลายเป็นคนไม่มีหัวจิตหัวใจไปเลย
Where's everyone going?
เชี่ยทุกคนไปไหนกันหมดวะเล่นเป็นโกเหรอโอ้ยพี่นี่กูไหม้หมดแล้วเอ้ยแล้วทำไมเบลไม่ไหม้สักทีอะ
Bingo?
Resident Evil สี่ถือว่าเยี่ยม สิบหก นาทีฆ่าศัตรูไป สิบสี่ ตัว ไม่รู้ละใครฆ่าใครบ้าง ชุลมุนสัตว์ วิ่งมั่วเลย Thank you for playing ขอบคุณที่เล่น และขอขอบคุณคนที่ดูด้วยครับ ก็ ใครอยากดูแปลไทยชัดเจนรอดูพี่เบลิเฟอร์ ได้เลย ยังไงแกก็เล่นอยู่แล้ว โอเค ขอบคุณครับ